สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่ใบก็มายืนอยู่ที่นี่นะคะ Rose Garden นะคะ สวนกุหลาบนะคะ ที่ Cemetery นะคะ Old Cemetery นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็เป็นสุสานเก่าที่เก่าที่เดิมนะคะ เมื่องวดที่แล้วที่เคยมาถ่าย มันโดนตัดนะคะ ตัดหมดเลย ตอนนี้แตกใหม่แล้วบานสะพรั่งแล้วเด้อพี่น้องบานสะพรั่งเบิ่ง กำลังงามกำลังงามพี่น้องฝั่งแดง กุหลาบแดงอยู่ฝั่งพุ่นพี่น้องงวดหน้าสิไปทายกุหลาบแดงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มันย่างบ่ย่างอ้อมบ่ไหวมัน นี่ อันนี้สีชมพูพี่น้องเดี๋ยวจะไปดู กุหลาบซ้อนซ่อนรักนะฮะ ทุกคนมามา พาไปเลาะสิพาไปเลาะนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ทุกคน กุหลาบสีแดงวันวาเลนไทน์เว้ยพี่น้องอันนี้กำลังงามกำลังงาม เกือบสิบ่ได้ทายแล้วพี่น้อง เกือบสิบ่ได้แวะมาทางนี้แล้วพี่น้องเบิ่ง ป๊าดก็งามโพดงามโพด นั่งในยังน้อย นั่งในยังน้อยโอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ย งามได้ กำลังสวยเลยเพื่อนๆกำลังสวยเลยนะ ยังไม่โรยลาเท่าไหร่กุหลาบสีขาวตรงโน้นน่ะ มันเริ่มแบบ ช้ำแล้ว เพราะว่ามันบานมาหลายวันแล้วนะคะ ทุกคนนี่ กำลังงามกำลังงามนะคะ นี่ขอบคุณทุกคนนะที่ให้กำลังใจ Bai Buriram ด้วยพี่น้อง เดี๋ยวสิผ้ายางเลาะไหนจักหน่อย โอ้ย โอ้ย นี่ งามงามอู้สีแดงอยู่ไกลๆทางโน้นกุหลาบสีแดงอยู่ทางโน้นนะเพื่อน มันไกลพี่น้องข่อยเพราะว่าข่อยจอดรถอยู่ฝั่งนี้ก็เลยแบบว่า ถ่ายไม่ทั่วถึง เราก็มองเห็นไกลๆนวลพี่น้องมันกว้างหนามันกว้าง มันกว้างขวางนะตรงนี้ก็มีกุหลาบสีเหลือง นะคะ พามาชมพามาเลาะพี่น้องสีเหลือง แต่ว่าท่านได้ถ่ายรูปตรงนั้นเดี๋ยวค่อยจะกลับไปถ่ายรูป อุ้ยอันนี้สีเหลือง สีเหลืองกำลังตูมพี่น้อง กำลังตูมนะสีเหลืองกำลังตูมพี่น้อง งามหลายงามหลาย นี่นะ ปุ๋ยของกุหลาบนี่ก็เป็นอันกากไม้นะเพื่อนๆไม้ที่เขาตัดไม้ลงแล้วเขาเลื่อยนะ ต่างประเทศเวลาเขาตัดต้นไม้ตัดอะไรแล้วเขาจะเลื่อยเลยเลื่อยเป็นขี้เลื่อยแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะ พี่น้อง งามบ่หมู่เจ้างามบ่ งามโพดงามโพดนี่ ตอนนี้อยู่ที่ Old Cemetery นะคะ สุสานเก่าแหละพี่น้อง แต่ก็มีบางจุดนะที่ยังมีกระดูกที่ฝังอยู่ ไม่ใช่กระดูก เป็นร่างที่ฝังอยู่ ตรงมุมนู้นน่ะ มีศพยังอยู่นะทุกคน เพราะว่าตรงนี้เขาย้ายร่างย้ายศพย้ายอะไรออกไปแล้วนะ แต่ว่ามันยังมีตรงหัวมุมนู่น ยังมีร่างฝังอยู่นะ เพื่อนๆ เพราะตรงนี้มันเป็นกลางเมืองนะใช่ไหม เขาก็เลยย้ายออกไป ติดถนนใหญ่นอกเมืองนิดหนึ่งที่จะเป็นสุสานนะคะ ทุกคนมาเว้าให้ฟังพี่น้อง